โรงงานตัดลายนกยูงรุ่นพระราชินีนะคะ สีกรมเป็นสียอดนิยมนะคะ สวยมากๆนะคะ ลูกค้าสั่งตัดมาจาก จังหวัดอะไรนะ สงขลานะคะ ตัวนี้นะ ส่งป้ายนะ ตัวนี้นะ ใครที่อยากได้ผ้าตัวนี้นะคะ ที่ไม่ตัดนะเป็นชิ้นนะ ยังมีอยู่นะคะ สีนี้ราคา250 บาทนะคะ ผ้าตัวนี้นะ ถ้าใครสั่งตัดทรงนี้ก็ค่าตัด500 บาทนะคะ500 บาทนะ สนใจสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ